วันนี้พี่หลิงมาทำอะไร
วันนี้เรามาทัศนศึกษา
เอาสัมผัสแบบมอนอีกก่อนแม่มาทำอะไรคะวันนี้
เอ่อมากินมะนาวบ้านคุณนิ่มค่ะ
อันนี้แม่ป้า อันนี้อันนี้ไม่เห็นอย่าง
มาดูในครกไหมคะ นะคะนี่สุดเด็ด
ปลาพี่น้องต้มปลา
ใครไม่ได้ชิมเสียใจ
เราตายแล้วสิ ได้ยินไหมคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมจ๊ะเอ๊ะได้ยินไหมจ๊ะ ได้ยินไหมได้ยินไหมพี่น้อย
ได้ยินได้ยิน
คอนเทนต์วันนี้คืออะไร สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราไม่ได้มาคนเดียว เรามาเรามาไหน เรามาที่ไหน เรามาสวนครูนิ่มค่ะ อยู่ที่ดงใหญ่เนาะ มาทำอะไรก่อน เป้าหมายไม่แน่ชัดค่ะวันนี้ ทีมงานค่ะ ทีมงาน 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 ทีมงานยังไม่ไหวหน่อยแล้ว <laughs> ป่ะ เราจะพาไปดู ครัวพี่นิ่มก่อน มา อันนี้เจ้าของสวนจ้า เจ้าของสวนคนสวยเออ มามามา อันนี้คือบ้านสวนนะคะ บ้านสวนคุณนิ่ม อันนั้นเป็นคุณแม่นะคะ คุณแม่คุณนิ่มค่ะ ใส่พี่ชาพี่เห็ดอยู่ใส่ ว้าวเจ็บซ่าเจ็บซ่าได้ปลามาจ้าเจ็บซ่าสูนไหนน้องบอกให้จะไหน <laughs> เจ็บซ่าเป็นคนหาปลาได้นะคะ
ในป่า
ในป่า นี่ เรียบร้อย ผลผลิตวันนี้นะคะ คุณแม่ค่ะ คุณแม่ ไปห้าสิบยูมองนี้แม่ <laughs> เราจะไม่อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่เหมาะสมกับการอยู่ตรงนี้ <laughs> อันนี้แม่ป้า อันนี้ อันนี้ไม่เห็นอย่างคะอันนี้เราไม่เห็นอย่าง <laughs> ต้องหนีกล้อง มาเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์สมาชิกเราดีกว่า
ทำไมเธอรู้
มา
ที่ชอบกัดหัวด้วย
มาสัมภาษณ์ สัมภาษณ์พี่น้อยก่อน พี่น้อยเป็นไง วันนี้มาทำอะไรคะ วันนี้มาทำอะไร
มาเปลี่ยนบรรยากาศ
เอ๊ะปกติบรรยากาศที่โรงเรียนเป็นยังไง
อึมครึม
ไว้ แรงมาก
อ่า มา อันนี้พี่นุลิง พี่นุลิง
เดี๋ยว คุณน้อยบอกว่าบรรยากาศที่โรงเรียนอึมครึม
เอาไม้ใกล้พี่
เราไม่เชื่อ
เออ วันนี้พี่หลิงมาทำอะไร
วันนี้เรามาทัศนศึกษา ตามแหล่งเรียนรู้ของครูน้องนิ่ม
เออ
เออมีทรัพยากรธรรมชาติที่มากมาย แต่ครูน้อยบอกว่าที่โรงเรียนอึมครึมมาก
มาเปลี่ยนบรรยากาศไม่ได้
เราไม่เชื่อ
ติดชายแดนไง
เออ
อ๋อ อ๋อเขาคงไม่มีสงครามแล้วเนาะ
ไม่ตรงใหญ่ใกล้ใช่อะไรของเราไหม
ไปต่อเลยค่ะ ไปต่อเลย
อ่ะไปต่ออ้าวเรามาวงนี้ค่ะ มามาต่อ เอ้า อันผู้นั่งวงนี้ไม่ใช่หรอ อ้าเรามาวงนี้นะคะวงนี้ทำอะไรกันเอ่ย
เล่นอูเน่
เอาสัมผัสแบบโมนี่ก่อน
เล่นอูเน่
สูมาอย่างมันนี่เขาให้สูมาอย่าง
มาเล่นอูเน่ครับ
พูดเบาได้กล้องคุณนะ
เออมาเล่นมามาเล่นอูเน่
อาการสูเป็นจะได้แน่โอเคกี่เปอร์เซ็นต์กี่
เมาครับ
ถ้าสามสองตัว
เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้า
ทำไงนะ
เอออันนี้อัน
มาเก้าสิบเก้าพร้อมหลับ
อันนี้คุณมุกค่ะคุณมุกคุณมุกมาทำอะไรวันนี้
มาเล่นอูโน่ค่ะ
เออเอาสัมผัสคุณเนตของพวกกบไปเลยของพวกกบเรา เราอันตราย คุณเนตมาทำอะไรคะวันนี้
อ่ามากินมะนาวบ้านคุณนิ่มค่ะ
ได้เดี๋ยวหลักฐานหลักฐานเออ เราไปไหนต่อ
วันนั้นไปวัดภูกบเหรอ
บอขามไปเลย
เอาแก้วแล้ว
เอาแพ้เรากลับมาหาพวกกบมาอีกก็จะนะ
ใช่แล้วต้องเนียนนะ
เอ๊ะ
เนียนก็คือส่องเห็นแล้วไง
บอพวกกบเราเป็นหัวหน้าเด็กน้อย
ก็ต้อง
เอาพวกกบมันนี่มาเห็นอย่างกันนี่
เขามีสองบวกจะทำไง
เขาบอก ยกสองใบสนใจรายการหนูด้วย
ไม่อันนี้แหละก็มีสองบวกแล้วจะทำไง
อ๋อโอ้ยครูกบบวกสองใบแล้วกัน
ครบแล้วพอได้สีดำ
ครูกบมีแต่สีดำแล้วก็บวกสีเยอะเลยเอาจัวสองใบก่อนนั่นเลยน้ำก่อนจ้อย เอาสองใบไปปึ๊กสีปั๊บสีหยัง
สีดำ
มักสี
สีดำไม่ได้
สีแดงสีเขียวสีเหลืองสีฟ้า
เลือกสี เขียวเขียวเขียว
สีฟ้า
แน่ ไปไปไหนต่อไปดูไปดูสระไหม มาอย่างมาค่ะ
เดี๋ยวรอก่อนแทงเขา
อากาศวันนี้ แดดถือว่าแรงเหมือนกัน สวนเรามีทุกอย่าง ทุกอย่างจริงๆไม่ว่าจะเป็นมะละกอนะคะมะม่วงนี่น่าจะอยู่ได้ประมาณห้าปีละต้นใหญ่มาก ลูกยังไม่ออกนะคะ โอ้แดดอยู่ ทุ่งนาแบบดำนะคะ วานบ่เกิดเลยดำเพิ่มเขาเอิ้นสามเขา อันนี้น่าจะเป็นข้าวก่ำรู้จักข้าวก่ำปะ ที่มันจะสีดำอ่ะ ข้าวก่ำเขาดำเอานะคะ โอ้เรามีทีมงานเด็กน้อยด้วยค่ะวันนี้ เด็กน้อยมาเห็นอย่างนี่มื้อนี้นี่ ตกปลาได้ปลาหรือยัง
โอ้เดี๋ยวให้ดูครับ
ไหนปลา
นี่ครับ อยู่ที่อยู่ที่
ไหนเอ่ยอุ้ย
ของ
ไหน ไหนขอดูหน่อย
ขอดูหน่อย
เออ คุณนิ่มแกอนุญาตไปนี่
อุ้ยชิบหาย
<laughs> ฮะ
บ่แมนบ่แมน
ไม่แกไม่ให้เอาตัวเล็กหรือเปล่า
อุ้ยไม่เล็กตรงไหนครับ
ถ้าสระเนี้ยแกเหมือนแกจะจับแล้วแกจะไปปล่อยนู่น
เออแล้วมึงขอโทษไม่เป็นเหรอ
ขอโทษครับขอ หมด
ไอ้เหี้ยกูขันดินอ่ะ
แกจะมีสระสองหน่วยพูดนะจิม มีนะจิมนะจิมอยู่ข้างหลัง นะจิมได้ปลาไหมหรือพอแล้ว อ๋อพอแล้วพอแล้วนะคะ
เอาโอ้ป่า
ฮะมันตัวเล็กแม่คุณนี่ไม่เอาหรอก
ผมไม่ได้เอาตัวนี้ผมก็ปล่อยผมเอาตัว
ปล่อยหลักตกไหมปล่อยหลักตกไหมนะ
แล้วผมก็บอกว่าอย่าไปบอก
<laughs> ไป วันนี้น่าจะหมดช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ช่วงสายๆเย็นๆอีกสักหน่อยเดี๋ยวลมเดี๋ยวลมลมตกสักหน่อยนะคะเราเจอกันใหม่นะ
โอ้อยาก
ตอนนี้ทำอะไรครับ
ตอนนี้เรากำลังจะตำขนมจีนนะคะรสเด็ดแซ่บมากค่ะ <laughs> ไปไก่ถึงนอกบาทนี่มาดูในครกไหมคะ นะคะนี่สูตรเด็ดเดี๋ยวรอชิมนะคะ
เชฟทำอะไรครับ
ต้มปลาพี่น้องต้มปลา
อันนี้พี่น้อยทำอะไรครับพี่น้อย
ย่างลูกชิ้นเตรียมตัว
ก่อไฟหรือยังครับพี่น้อย
เรียบร้อยแล้ว
พี่นิ่มทำอะไรครับพี่นิ่ม
What the dishes? Yeah.
อีหน้าตาผมเหมือนบังฝรั่งออก
เอาลงอะไรต่อ
เจ็บสีอะไรก็ได้ค่ะ
อุโน่
อุโน่อุโน่อุโน่
อุโน่นะ
นี่ก่อนเอา
แล้วถือไปดีดีมีโอกาสจะได้ไหมดี
พี่นาพี่นา
เอาบวกเพิ่มบวกเพิ่มบวกเพิ่มเนี้ยบวกเพิ่ม เอายี่สิบใบเลย
อย่างนี้ลงได้ไหม
ได้ลงได้เลย
ดีเลยดี
อูโน่วิน อูโน่วิน ผู้กบชนะ
สีอะไร
ให้พวกที่เหลือกินมะนาว
ทำไมเล่นกระจอกแก
ยังเฮ้ยกินมะนาวคนเดียวพอ
ทำไมเล่นกระจอก
สีอะไรสีเขียวใช่ไหม
สีฟ้าเอาสีฟ้าไงให้เลือกเลือกสีฟ้า
ผมไม่ค่อยชอบสีฟ้าพี่กบสีใหม่
เพราะมันไม่มีคนมีสีฟ้าเลย
พี่กบคือรู้
มานั่งละ
วันที่ไทยเครื่องภาพนิ่งขอภาพนิ่งครับ
มาว่ะ เมนูแรกค่ะมาพี่หวานมา เมนูแรกเขาเอิ้นเมนูยังเขาเรียกเมนูอะไร
ตำซั่วขนมจีน
แหมตำซั่วขนมจีนอันนี้ผักชีลาวจากสวนนะคะคุณแม่คุณแม่ไปเก็บมาให้สวนนี้มีทุกอย่างมาพี่ลิงมา มากินน้ำกันก่อน มากิน มากินน้ำกัน นี่เห็นไหม อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ
ขโมยเข้ามา
คนอื่นซื้อไม่ได้ซื้อ
โทษเด้อพี่กับสิทายกิน
เออ กินคนเดียวเหรอ
ทุกมื้อนี้เขาอันนี้นะ
มันใส่
บ่บ่ได้
มากินข้าวน้ำกันด้วยค่ะเอามาพร้อมกัน
เดี๋ยว มากินขนมกินขนมเส้นตำซั่วซั่วน้ำกันเลยจ้า
มากิน
ทุกคน
มากินข้าวน้ำกันนะจ้า
มิตรแซ่บค่ะกูหวานแล้วเห็นไหม พี่กิน
นี่นะกินให้ม้วนม้วนม้วนจ้า
แซ่บมากใครไม่ได้ชิมเสียใจ
อร่อยไหม
อืม อุ้ยจิวพี่ไม่เคยกินอะไรที่รสชาติแบบนี้มาก่อนเลย
อร่อยหรือไม่อร่อย
ทุกครั้งมันไม่ใช่รสชาติอย่างนี้
อืม
อร่อย พี่หวานมันอร่อยมาก
ทำไม ทำไม
อืม
มาเด้อพี่น้อง
อืม
บ่ได้บ่ได้กินเสียใจเด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
แทบไม่เหลือ
ไม่เป็นไรทิว
มีจานอยู่ไหมคะ
พูดพูดด้วย
พูดด้วยเหรอ
ไม่ยังเหรอค่ะ มาค่ะ
บักกี้
ลองไว้ก็ได้เร็วอืม
มา มานี่ เอานี่ก้อนนี่
มาวันเพลงนะ
ที่ตักซื่อๆนี่ เอา
อร่อยมาก
ไม่ได้พี่ไม่ได้ใช้ช้อนเลยพี่ใช้มือ อืม
อืม แต่ไอ้เห
แบบนี้เหรอ
มาดิมุกต่อ มุกสูนี่
อืมส้มตำอร่อยมาก
สิเล่นเอาเป็นเอาตายเลยสิ หืมทิวเอาสักหน่อยไหมเธอ
อืมอืม
หอยเชอรี่
อืมใหญ่มากเอาไปปล่อยหน้าห้อง
ดูโอ้โห อือหือ
น่ากินมาก ดู น่ากิน
อันนี้ช่างภาพ
น่ากินจริงๆ ดูนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมากินทั้งตอนนี้เลยนะทุกคน อ๋อ ลืม ลืม เดี๋ยวชิม ชิมก่อนว่า มันยังสุกไม่ดีทุกคน
แล้วห้องกับมาทางนี้ค่ะ
อืม จำ
creator creator หลายพอ
มาทางนี้เขาสิพ่อเขาสิพ่อ creator หลายคักนะคะ
เฮียแต่คือซ้อนกันครับเนี่ย เดี๋ยวต่อ
อาสูคีเอเตอร์ส้น
creator หลายคัก
ต่อเอาภาพนิ่งเนี่ย
กัน
นี่ ปลาเผาค่ะ
คีเอเตอร์ส้นกันค่ะ
creator ส้นกันค่ะ
โรงเรียนดิ
สวยงามมากเลยค่ะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวอันพูดก็คือ หน้าตาเงี้ย
เดี๋ยว
ปลาบสุกครับ
ปลาไม่สุก
ปลามันมาสุกป่ะครับ
ปลาบสุกครับ
ปลาบ่สูงบ่ต้องเอาเมียอีกสุกบ่
เอาไปย่างก่อนเด้อ
หันบ่สุกบ่ต้องเอาเมียอีก
บ่สุกหรอก
ไอ้จะเอาเมียอีกป่ะครับ
เอาครับ
แล้วก็ไปเฮ็ดให้มันสุก
เอาไปย่างก่อน
เฮ้ยมัน สองเมนู ปลาต้ม แล้วก็
เดี๋ยว
ปลาทอด
เดี๋ยวนะ ทอดกัน
อยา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 
แล้วเขาก็ถ่ายรูปลงอย่างนี้กับน้องผู้ชายเขา พี่หัวเราะ